แม่ถ้าจะมีคนขอให้กูทำคลิปกลับมาทำคลิปเยอะกันขนาดนี้ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆ มีเวลาว่างกลับมาทำแม่งเลยแล้วกัน โอเคเอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผมใน ARNIE TH นะครับนะ และในวันนี้เราก็อยู่ในเกม Extra Lives Zombie กันอีกแล้วนั่นเองนะครับนะ <laughs> จะใช้คำว่าอีกแล้วเหรอ ก็หายไปแปดเดือนกับการทำ YouTube สาเหตุหลักๆขี้เกียจ และในวันนี้ผมก็ กลับมาเล่นตัวละครตัวที่ เก้า จากหน้าที่ สอง ซึ่งมีชื่อว่า Leon King stat ก็คือ Strength แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Toughness เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Speed เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และ Skill แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่รู้นะคือ อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปช่วงเนี้ย ก็คือไม่ไม่อยากใช้คำว่าไม่ค่อยเลย แม่งเลิกทำไปตั้งแปดเดือนแล้ว แล้วก็กลับมาทำอีกรอบหนึ่งเพราะรู้สึกว่าคิดถึงคนดู ฮะคิดถึงคนดูงั้นเหรอ ก็จริง ๆ เพราะว่ามันมีคนขอเยอะเกินแบบเยอะเยอะเหี้ยเลยอะแบบเยอะมากๆกูเลยต้องจำใจกลับมาทำจริง ๆ ก็คิดไว้แล้วแหละว่าสักวันจะกลับมาทำแต่ ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้แปดเดือนมึงบอกเร็วเหรอวะ นั่นแหละ ก็ตามนั้นเลยทุกคน คืออีกเหตุผลหนึ่งที่แบบไม่ทำคลิปแบบเพราะว่าแอปตัดต่อของผม ซึ่งผมจะไม่บอกแล้วกันว่าแอปอะไร ซึ่งมันแบบว่าข้อจำกัดมันเยอะ แล้วก็ผู้สร้างรู้สึกว่าช่วงนี้จะหิวตังค์ชิบหายเลยนะ ปรับโปรนู่นปรับโปรนี่ ถามว่ากูมีเงินเติมเพื่อใช้แอปโปรไหมล่ะ ไม่มีเฮียกูเลยต้องตัดต่อแบบโง่ๆ ทีนี้คลิปหลังจากนี้ที่คุณจะได้ดูเนี่ยจากช่องผมมันก็จะโง่กว่าเดิมนะครับมันเป็นคลิปที่แบบคุณภาพกากลงเยอะเลยอ่ะ อือฮึ แต่ผมก็จะพยายามเล่นเกมอย่างมีความสุขที่สุดแล้วกัน อือหือ ไม่ได้ตี zombie มานาน ไอช่วงที่หายไปนี่กูก็ไม่ได้เล่นเกมนี้เลยนะ คือโหลดไว้ในเครื่องอยู่ แต่ไม่ได้เล่นเลย ไปเล่นอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย อือหือ ไอ zombie ไออ้วนแว่นจังไรเรียบร้อย อือหือรับรับในดงหญ้า โอ้ย ทักษะตัวนี้เยอะว่ะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เล่นนานจำไม่ได้แล้วว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่นับว่าเยอะไหม น่าจะเยอะแหละ อืม เออวี zombie เพนนี่ไวท์เฮ้ย เพนนี่ไวท์แม่มึงอ่ะ อ๋อ โอ้ยฉันรู้ว่าที่นี่มันไม่ใช่ เออเรากลุ่มเดียวกันนะ แต่ว่า นายไปหา zombie แปดตัวที่ท่อได้ไหม อะไรเนี่ย Pinhead เอ่อโดนบล็อกเลสเนอร์กัดคอไปแล้วเรียบร้อย ซึ่งผมไม่ช่วยแล้วกัน แม่งโง่ปล่อยให้มันเอาตัวรอดไป นี่แหละเขาความจริงจากโลกที่เกิดสมมุติว่ามันมี zombie ขึ้น ทุกคนก็ต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนถูกไหมคนรอบข้างไม่สนไอ้เหี้ยเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ ก่อนจะไปช่วยใครอ่ะ อีกอย่าง Pinhead แม่งเป็น Cenobite อ่ะ จากเรื่องอะไรวะ บิดเปิดผี แม่งก็น่าจะมีพลังเยอะอยู่แล้วนะ แค่นั้น zombie กัดแม่งไม่ตายหรอก เชื่อผมเถอะ แล้วนี่ใครวะเนี่ย โอ้ตัวละครโอ้เจ้ากูจำจำชื่อไม่ได้หมดเลยอ่ะ เออ เล่นไม่ได้เล่นนานจนลืมหมดแล้วเนี่ยตัวไหนชื่ออะไรบ้าง ตายซะพระ เอ้าเฮ้ยพระเป็นคนลืมอย่าไปตีคนทำไม เอ้ยแต่ว่า อย่างที่บอก โลกที่เต็มไปด้วย zombie เราต้องช่วยตัวเองก่อน ค่อยไปช่วยคนอื่น trick การเล่นแหมไม่ได้เล่นนานก็ยังจำได้อยู่ แต่ไอ้ที่ลืมนั่นก็คือ ชื่อตัวละครนั่นแหละอืมไม่ลืมอย่างเดียวเลย คือไม่ได้ทำคลิปไปแปดเดือนนี่ไม่รู้ว่ายังจะมีคนดูอยู่ไหมนะ คือยอดวิวล่าสุดก็ทำไว้หลักพันนั่นแหละ แต่กลับมาทำอีกทีกูว่าคนดูอาจจะน้อยก็ได้นะ คือหลายคนบอกให้กูกลับมาทำคลิป แต่ก็ใช่ว่าจะมีทุกคนที่แบบเคยดูช่องกูติดตามช่องกูจะกลับมาดูกันครบจริงๆอ่ะ อย่างมากคลิปนี้อ่ะให้เดาๆก็คงจะไม่ไม่คงไม่ไม่ต่ำกว่าสองร้อยแล้วก็คงไม่เกินห้าร้อยหรอกมั้งคิดว่างั้นนะ ช่วงสมัยก่อนมันก็เคยมีเหตุการณ์ที่แบบผมหายไปเป็นระยะเวลาหลายเดือน แล้วก็เอ่อกลับมาทำคลิปอีกทีอ่ะมันก็เคยมีแบบนั้นแล้ว แต่มันไม่เคยนานขนาดนี้ไงมันก็มีอ่ะนานกว่านี้ช่วงที่แบบทำคลิปทำ YouTube ช่วงแบบปีแรกที่ผมทำอ่ะ มันเป็นอย่างนั้นเลย แบบตอนเด็กสมัยเด็กน้อยแบบคลิปโง่ๆอ่ะเออยิงไม่ดีโอ้เอาลับๆในดงหญ้าไม่ได้ว่ะโอ้ไหนดูดิมันมีอาวุธอะไรโหดร้ายบ้างวะ จอห์นเนวิลเป็น blood sucking monster มานานแล้วล่ะ นายจัดการเข้าไปก็ดีแล้ว ขอบคุณมาก ถึงกูจะไม่รู้ก็เหอะว่ากูฆ่าใครไปบ้างโหยวิชุดกูก็บอกอยู่นะ อยู่สุสานเนี่ยเป็นเหมือนสัปเหร่อเลยว่ะลีออนคิง มันต้องมาจากเรื่องอะไรสักอย่างแน่ๆเลย เนี่ยฮะ ใครเนี่ย ไอมันชื่ออะไรวะโยดา เออ ไม่ช่วยแล้วกัน น่าจะเก่งอยู่แล้วแหละ ดูทรงโหยโหเดอะล็อกยังเป็น zombie อันนี้คือเดอะล็อกนะเนี่ยไอแว่นดำเนี่ยว่าไม่ไม่ใช่ไอเฮียนี่นะ ไม้กอล์ฟชีวิตจริงไม้กอล์ฟเนี่ยน่าจะโหดเอาเรื่องเลยใช่ไหมเพราะมันเป็นเหล็กทั้งแท่งเลยอะถึงมันจะดูผอมๆบางๆอย่างนี้จริงๆแม่งตีแรงกว่าไม้เบสบอลอีกกูว่าไม่ไม่ใช่ความแรงโดยรวมอะแต่เป็นความแรงแบบปลายหวดอะอืมปลายหัวไม้ อืมโอ้โหไม่ได้ฆ่า zombie จริงจังเลยกูวิ่งไปไหนเนี่ยอุ้ยหิวอ่ะอุ้ยแดคิวล่าขอหน่อย เฮ้ลีออนคิงนะมันโซดาของฉันนะ เอามาเดี๋ยวนี้เลย ไม่ไม่ของฉันนะตอนนี้ โอ้ยแกควรจะรู้ให้ดีกว่านี้นะว่า เอ้ยเฮียอะไรอ่ะ อือหือ เป็นแวมไพร์มันกินโซดาได้เหรอ มันไม่ได้ดิใช่ไหมแวมไพร์มันต้องกินเลือดเพื่อน อืม หรือมึงแค่คอสเพย์วะ โอ้ยสสภาพนี้น่าจะคอสเพย์เฮ้ยไอพระเจ้าสิทธัตถะมานี่ <laughs> พระเจ้าสิทธัตถะ เฮ้ยแต่เอ่อนักบวชมันไม่ทำร้ายใครไงในเกมเนี้ย ฉันเร็วกว่าแกนะลีออนอ๋อมีการขิงว่ะ สิทธัตถะวิ่งเร็ว คือผมไม่ได้ล้อเป็นพระพุทธเจ้านะ แต่ว่าไอเกม The New Testament อ่ะไอที่เป็นไม้กางเขนอ่ะไอเกมนั้นอ่ะ มันมีมันเคยสมัยก่อนมันเคยมีตัวละครตัวนี้เว้ยไอพระคนเนี้ย แล้วมันตั้งชื่อในเกมว่าสิทธัตถะ ผมเลยเรียกว่าเป็นสิทธัตถะก็คือเป็นชื่อพระพุทธเจ้านั่นแหละเอ๊ะเอ๊ะสองคนนี้เราเคยเล่นนี่ใช่ไหมเอ้ยหรือยังวะเอ้ยเหมือนเคยเล่นในคลิปเก่าๆอือหือ อือหือไอเด็กเปรตจังไร โอ้กลับมาทำคลิปในรอบแปดเดือนกูยังทำ <laughs> ใช้คำพูดที่แบบจังไรจังไรเหมือนเดิมเนาะผมว่าคนดูน่าจะชอบอะไรแบบนี้มากกว่า อืม ผมไม่ชอบหรอกคนที่เขาพูดเพราะๆอืม พูดเพราะๆต่อหน้าคนอื่น แต่อยู่ในจอนี่ <laughs> เฮ้ยคำหยาบแบบเต็มคลิปเลย อือหือ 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 โอ้โหรถชนไป เอาให้ตายให้หมด ไม่ตายไม่เลิก อะไรที่กินโค้กไปเมื่อกี้มันไม่ช่วยให้กูอิ่มขึ้นเลยเหรอเฮ้ยไปหาอาหารในห้องน้ำมันต้องอะไรขนาดไหนวะไปหาอาหารในห้องน้ำเนี่ย เอ้านี่ไง ไอโยดายังอยู่อยู่เลยเนี่ย โยดาบอกยังไม่รู้เฮ้ยเฮลไลเซอร์ก็อยู่ เอาเฮ้ยมีคนกินยาเข้าไปวะเป็นไม่เป็นเป็น zombie ที่กินยาเข้าไป เออวิไอเจอืมเอากูจะทำให้มันเป็น zombie ไม่ใช่ช่วยไอ้นี่โอ้โหช่วยคนพิการมาทำไมวะแม่งตายตายไปก็ดีแล้วเป็น zombie ไปก็ เออ ไม่มีหรอกเมตตา อืม มีแต่ความเห็นแก่ตัวในจิตใจกูเนี่ย โอ้ยขอบคุณที่รักษาฉันนะคิง ฉันหายเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ก็ยังดีนะที่เราช่วยมันแล้วมันขอบคุณเราอ่ะ ดีกว่าไอ้พวกที่แบบช่วยเสร็จปุ๊บบอกว่าฉันไม่ต้องการ เออ มันมีบทพูดนั้นอยู่ เกลียด dialogue นะชิบหายเลยตัวละครแม่งไอ้พวก bot แม่งเป็นอะไรกันไม่รู้ อยากเป็นกันมากหรอวะ zombie หืมเอ้าเฮ้ยกูไปยิงใครวะ อือหือ ทุกอย่างใน police station เป็นของเรานะ เป็นของทหารแกละใครหืมโอ้ยฉันจะวางมันเดี๋ยวนี้แหละ เอ้า โอเคนะทำถูกต้องแล้วล่ะ เดี๋ยวเหอะมึง มันนี่ดีมึงห้าวเหรอฮะเฮ้ยปัดปุ้ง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  skill ตัวกูเยอะนะเว้ยแหมน่าจะเก่งน่าดูเลยตัวนี้เอ้ยเล่นมาจนเกินครึ่งคลิปแล้ว เพิ่งบอกว่าน่าจะเก่ง what the fuck อืม โอ้โหลีออนเอสเคนเนดีทุกอย่างในที่นี่เป็นของทหาร โอ้รอบนี้กูแข็งข้อวะแล้วมันทำไมวะ มึงจะล่างหัวกูเหรอหึวิมาเฮ้ยไอ้ zombie ไอ้ชั่วไอ้ขี้อือหือยิงยิงยิงเออ ตายหายหมดไป ไม่สนหรอกใครจะอยู่บนโลกเนี่ย อยู่ก็อยู่ไป กูอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวอะเออ ยิงไม่ทันหรอกวิเอาลูกโม่มาดีกว่า ลูกโม่รุ่นโคไพทอนเอ้ยใช่แบบไอ้เหี้ยเหมือนไอ้นี่มากกว่าจุดสามห้าเจ็ดแมกนัมอือหือ ลูกโม่ยิงช้าง ฉันเร็วกว่าแกนะคิง ตัวเรามันช้าขนาดนั้นเลยเหรอถึงได้มีคนบอกว่าเร็วกว่าเราตลอดเลยหึเร็วแล้วไงอ่ะ โอ้โห ยิงขามึงแตกได้เฮ้ย นายดูสิ่งที่นายทำสิคิง นายทำให้ฉันกลัวนะ ฉันต้องใช้ความแข็งแรงอีกเยอะเลย โอ้โห สภาพนี้ จะช่วยชาติอะไรได้บ้างหืมขาขาดแล้วอ่ะ เอาเนื้อมาดีกว่า แน่ นี่แหละประโยชน์ของมึง ไอ้นี่ใช่ zombie จอห์นซีน่าวะเนี่ย น่าจะใช่ ยิงแม่งเลย โอ้โหยอ้าวกำลังจะชมว่าถึกจัง ยิงนัดแรกไม่ล้ม นัดสองแม่งระเบิดเลย นี่ใครเนี่ย โอ้โหระเบิดอีกแล้ว เฮ้ย ตัวนี้มันดีว่ะ ดีเพราะตัวหรือดีเพราะปืนวะ น่าจะดีเพราะตัว ถ้าปืนดีแต่ตัวไม่ดีมันก็จะโง่ ปุ่ง ปุ่ง อุ้ย โอ้โห โอ้โห มีการปา combo แม่งเป็น combo อะ แล้วจ้วงทีอะไรกระเด็นขนาดนี้หืมแขนขาดไปดิ อืมไอ้ buzz cut zombie buzz cut zombie เนี่ยนะ อืม อืมหืมเฮ้ยมัน มันนี่ดิ เอากระสุนหมด แย่แล้ว ไม่สู้หรอกหนีดีกว่าเรา ให้นักอเมริกันฟุตบอลติดคุก จิมเซียร่า ใครวะ จอห์นซีน่าเหรอ เอ้ยทำไมมันต้องชื่อจิมเซียร่าเลย ชื่อโคตรโง่เลย นี่อะไรเนี่ย การไฟฟ้าใช้ lightsaber แล้วมานอนอะไรตรงนี้ ลุก ลุก เออมีมี Builder Man ตรงนี้ด้วยว่ะอุ้ยแมวละ Builder Man ถือไม้ เฮ้ยอ๋อ zombie headbutt กันเอง ยามวิกฤตต้องกินโค้กนะครับทุกคน มีกินเหล้าด้วยโอ้โหทรงแม่งก็เหมาะอยู่นะให้กินเหล้าเนี่ย โอเค กินเหล้าเข้าไป แก้กระหาย แต่สุขภาพต่ำลง ไม่รู้คุ้มไหม บางบางจังหวะมันก็คุ้มนะ แต่บางทีถ้าเล่นระยะยาวไม่คุ้มเท่าไหร่ หาอาหารดีๆกินดีกว่า โอ้ยตำรวจอยู่คนเดียวกูต้องช่วยว่ะ zombie เต็มร้านเลย เต็มบาร์แล้วเนี่ย เอาเหมือนไม่ได้ช่วยอ่ะหนีดีกว่ากูอย่างนี้ เราไปล่าใครดีวะ เฮ้ย เราเข้า Grocery Store ดีกว่า ร้านสะดวกซื้อ เผื่อมี zombie เร็วๆ อยากฆ่าก่อนจะปิดคลิป คลิปนี้ไม่อยากจะมาเล่นเยอะมาก เดี๋ยวตัดต่อลำบาก แหม วันนี้ดิ ไป arena มาที่นี่ทำไมวะเนี่ยวิอยากกลับเป็นคนไหมเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาแตะข้างกูนะเฮ้ยกูว่าทำสิ่งชั่วร้าย ก็ดีเหมือนกัน เออ เอ้า โอ้โหบ้าไปทำไมมานี่ดิ กูจะปาใส่มึงอีลินดา ใช่ชื่อลินดาป่ะวะกูลืมไปแล้ว ลินดาเหรอหืมลินดา on the fire อือหือโอ้โหว่าตายเหอะสภาพเนี้ย เป็นไส้กรอกแล้วมั้งเนี่ย ขาก็ไม่มีแขนก็ขาดหมด เอ้ย everything in arena เป็นของเรามานานแล้ว ไม่ตอนนี้ไม่เป็นของฉัน โอเค ไอ้โหลน <laughs> ไอ้โหลน <laughs> มันโหลนจริงด้วย เรียบร้อยตายโอ้ยมันไม่ตายหรอกแค่นั้นอะ ชีวิตจริงมันควรจะตาย ตายหมดในนี่เลยอะยิงนัดเดียวก็หายหมดแล้วรวมทั้งกูด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับนะทุกคนสำหรับการกลับมา cast เกมในรอบ แปด เดือน ส่วนตัวละครลีออนคิงเนี่ยผมมองว่ามันก็เก่งนะ กายภาพมันโอเคดี ทักษะก็มี โดยรวมคือเป็นตัวที่น่าเล่นอีกตัวหนึ่งเลยสำหรับเพจสอง แล้วก็สำหรับทั้งเกมนี้ด้วย แต่ก็นะ ถ้าคุณเล่นไม่เก่ง มันก็จะโง่เหมือนเดิม นั่นแหละ ตามนั้นเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย กดติดตามเพื่อสนับสนุนช่องผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อดูคลิปใหม่ก่อนใครอ่ะนะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม โอ้โหอีเสือ อืม อืม แดกแม่งเลย